ค่ะท่านผู้ชม
ตาจันเดี๋ยวคุณแม่คุณแม่คุณแม่
คุณแม่กำลังทำพิธีนะคะเนาะ
ขออนุญาตถามนะคะคุณแม่เพิ่นเพิ่นสร้างศาล ตาจันตาเซ่ย่ายนี่เพิ่นสิ ย้ายหลักกิโล
คุ้มไว้ไง้
โอ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตถามอีกเด้อคุณแม่เด้ออันหลักกิโลเฮียนแม่นบ่คะเพิ่นเอิ้นว่าหลักกิโลเฮียนเนาะค่ะเนาะ
จ้า จ้า
อัน คือเลขที่ บรรดาเซียนหวยหรือว่าชาวบ้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้โชคนี่จักงวดล่ะคะคุณแม่
คือ
งวดที่เที่ยงงวดนี่
งวดนี้งวดที่
งวด
เขางวดที่สี่
สี่ คันเขาอีกงวดนี้ก็คือหาเนาะคุณแม่เนาะ
เพิ่นให้จักงวด
ที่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 งวดนี่
เขางวดที่สี่งวดนี้เขามาแล้ว
งวดนี้ งวดนี้ที่สี่
จ้า
โอ้ค่ะ
สามงวด
บาทนี้ตัวเลขนี่ งวดนี้ได้เป็นตัวใดคุณแม่
ก็คือแก้เบอร์เอา แก้มากคือแก้ผ้า
คือคือออกครบเบิดทุกด้านแล้วบอกคุณแม่เหลือเหลือด้านใด
งบอบ ยังอยู่กลางโก
ด้านตะเวนตก
ด้านตะเวนตก
กลางข้าง หนึ่งแปด
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไป
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
เบิ่งนะคะตัวเลข
หนึ่งแปดกับหยังคุณแม่
หนึ่งแปด
ที่ศาลหลักกิโลค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งแปดกับสองศูนย์เก้าเจ็ดยังไม่ออก
โอ
โอ้้หนึ่งแปดสองศูนย์ท่านออก
หนึ่งแปดสองศูนย์เก้าเจ็ด
ค่ะค่ะ
โอ
เจ็ดก็คือเงินมาทั้งออก
้
ค่ะค่ะ
ฟังไปน้ำกันเด้อ
เดี๋ยวจะพา
จ้ะ
พี่น้องเฮา
ไปเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งแปดสองศูนย์
เก้าเจ็ด
ยังบ่ เก้าเจ็ดหนึ่งแปดสองศูนย์เก้า
เออก็เงินมาทั้งออก
เจ็ด บ้านออกได้พี่น้องงวดนี้
ค่ะ
มาทั้งออก
งวดนี้ละ
อันนี้เพิ่นตั้งศาลบ่คะ
ตั้งค้างไงเพิ่งถึงมืออื่น
ตั้งศาลใหม่ จะขึ้นมืออื่น
ถึงมืออื่น
อ๋อ
โอ้สั่งสาร
ตั้งศาลให้ใหม่ อันนี้เป็นหลุมแม่นบ่คะคุณแม่
แม่งแม่ง
ตรงนี้เป็นหลุม ตรงนี้เป็นหลุมค่ะท่านผู้ชม
มันก็สิงานมาถือวะ
ใหญ่ หลักกิโลมาตรงนี้เนาะค่ะเนาะ
เป็นเป็นหลุมของลักตาเซ่
ลักคิว
ลักกิโล
เป็นหลุมของหลักกิโลค่ะท่านผู้ชม
อืมของตาเจ๊ไอ้มีเงี้ย
เพิ่นว่าจะให้จักงวดคะ
เจ็ดงวด
เพิ่นจะให้เจ็ดงวด
ตาเซ่
บ่
ยายมีสิให้จัก
ซ้อน
แม่งเจ็ดเจ็ด
งวดก็ยาย
จะให้เจ็ดงวด
สิให้ สิให้เจ็ดงวด
เข้ามาแล้วสามงวด
เขามาจากสามงวดที่สี่เนี่ยที่เรื่องข้างก็ไปนี่
อ๋อ ค่ะ
ที่สี่
อืม
จ้า จักคน
เจ็ดงวด
คนเขางวดนี่ก็คือว่าเออคักคือว่าแบบนี้
อื
ค่ะ
อืม
มค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวทองมี
โอ้เพิ่งได้
บาดนี้
สามดาวสิพาท่านผู้ชม
ใจสวยบางงามเนี่ย
ไปเบิง
คุณแม่พอสิทราบรายละเอียดบ่ว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นสิย้ายเวลา
หลักกิโลค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม เลขหลักกิโลค่ะท่านผู้ชมหนึ่งแปดสองเจ็ดหนึ่งแปดสองเจ็ด ด้านทิศตะวันตก
เต็มเลือดตายเลย
นี่ก็เป็นอีกด้านนะคะท่านผู้ชมสองศูนย์เจ็ดเก้าสองศูนย์เจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชม สองศูนย์เจ็ดเก้าสองศูนย์เจ็ดเก้า นี่ค่ะท่านผู้ชม อีกด้านหนึ่งที่ออกไปแล้วค่ะท่านผู้ชมหนึ่งหกห้าศูนย์หนึ่งหกห้าศูนย์ออกทั้งบนออกทั้งล่างค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมเราทงกันเลยค่ะ
แอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ